เลยนะครับผมซึ่งเป็นหน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะ เพราะคุณครูเตรียมเอกสารไว้แค่นี้นะครับ หน้าที่ สิบ ในส่วนที่เป็น workbook หรือเป็นแบบฝึกหัดนะครับของนักเรียนลูกๆ หลานๆชั้นปป หนึ่ง นะครับ นั่นก็คือ read and match นะครับ เหมือนเดิมนะลูกจำได้แล้วยังเรียนมา สิบ หน้า read แปลว่าอ่าน and แปลว่าและ match นะครับ แปลว่าจับคู่ ดังนั้นเมื่อกี้เรียนมาแล้วในหน้าที่ เก้า นะครับ ภาพนี้เลยนะครับนะ ผู้ชายคนนี้นะครับกำลังฟังนะครับนะกำลังฟังภาษาอังกฤษว่าอย่างไรครับปุ๊บมาดูที่คำว่า listen นะครับอ่ะรู้สึกว่าคุณครูจะแปลให้ตั้งแต่คำแรกเอาคำแรกก่อนดีกว่านะครับ open your book แปลว่าเอาแปลคำสั่งก่อนแหมคุณครูก็อ่าเอาคำสั่งก่อนคำสั่งแปลว่า กรุณาอ่านและจับคู่ซึ่งตัวอักษรมันย่นย่นนิดหนึ่งนะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคุณครูทำภาพไปมันย่นนิดหนึ่งเพราะหน้าคอมพิวเตอร์ของคุณครูมันสั้นนะครับนะ ซึ่งหนังสือมันยาว อ่านว่า open your book แปลว่าอะไรครับลูก แปลว่าเปิดหนังสือของคุณนะครับ หรือถ้าแปลให้สุภาพกว่านี้หน่อยก็กรุณาเปิดหนังสือของคุณนะครับ ภาพไหนครับลูกนักเรียน เปิดหนังสือครับหนึ่งสองสามสี่ห้าลองนึกในใจครับ แล้วก็ใช้เครื่องหมายโยงไปเลยลูก โยงไปเลย เห็นไหมครับ ภาพที่ห้านะครับนะ Open your book เอามาตัวที่สองนี่อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า shut up please เวลาคุณครูเข้ามาในห้องเรียนนะครับ หัวหน้าก็จะบอกว่า stand up please นะครับ กรุณายืนขึ้นครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ภาพไหนครับ กรุณายืนขึ้นปั๊บนะครับ ลูกศรชี้ไปเลยนะครับ ภาพที่สี่นะครับนะ เมื่อยืนขึ้นเสร็จคุณครูบอก Good morning student, how are you? I'm fine, I'm fine, and you? Thank you. แล้วก็ sit down please นะครับ ให้ลูกๆนักเรียนนั่งลงได้เลย นั่งลงภาพไหนครับลูกนักเรียนนั่งลงภาพที่หกนะครับนะนั่งลง แล้วหลังจากนั้นคุณครูก็จะเริ่มสอนนะครับ คุณครูพูดว่าอะไรครับ เริ่มสอน บอกว่าให้นักเรียน listen please listen to me I will teach you now let's go นะครับ โปรดฟังคุณครู คุณครูจะสอนเดี๋ยวนี้แล้ว เราไปเรียนกันเถอะนะครับ listen ก็แปลว่าฟังนะครับ ภาพไหนฟังครับ ภาพที่หนึ่งนะครับนะ แล้วก็ประโยคต่อไปอ่านว่าอะไรครับผมที่เมาส์คุณครูชี้ที่ลูกศรชี้นะครับนี่ที่เลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อ่านว่า close your book close your book แปลว่ากรุณาปิดหนังสือนะครับ เพราะคุณครูจะไปสอนห้องอื่นแล้วนะครับ ครบชั่วโมงแล้ว ภาพไหนครับปิดหนังสือ ภาพที่สองนะครับ และก็ภาพสุดท้ายนะครับ L O O K อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า look เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะไม่ใช่ภาษาไทย ถ้าภาษาไทยนี่ลุกขึ้นยืนลุกขึ้น <laughs> แต่ look เป็นภาษาอังกฤษครับผมแปลว่ามองนะครับ ดังนั้นก็เหลือภาพเดียวแล้วคือ ภาพที่สามนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับเรียนภาษาอังกฤษชั้นป .หนึ่ง กับคุณครูอภินันท์นะลูกลูกหลานหลานทั้งหลายแหละ นะคุณครูต้องเรียกว่าหลานหลานแล้วแหละ เพราะคุณครูรุ่นคุณปู่แล้วนะลูกนะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดเปิดมาเจอนะครับนะใน แพลตฟอร์มของกับผมนะครับ ที่สอนอยู่ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับนะ ซึ่งบางทีเราถ่ายทอดสดอยู่ในสื่อนี้เราไปเอ่ยชื่อสื่ออื่น บางทีอาจจะผิดกฎชุมชนนะครับนะดังนั้นกับผมก็ไม่สามารถที่เอ่ยชื่อได้ว่าแพลตฟอร์มอะไรบ้างก็ที่เรารู้กันอยู่นะครับนะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ โดยเฉพาะในอ่ะอันนี้ต้องเอ่ยหน่อยไม่เอ่ยไม่ได้นะครับ ใน YouTube นะครับนะครับผมทำมา สี่ห้า ปี สามสี่ ปีแล้วนะครับนะ มีผู้ติดตามอยู่ หมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับ ตอนนี้และผมลงคลิปทุกวันนะครับนะเฉลี่ยแล้วทุกวันเลยวันละ สองสาม คลิป ตอนนี้ก็ลงไป สามพันสามร้อย กว่าคลิปนะครับนะ ตั้งแต่ชั้นป .หนึ่ง ยันชั้นม .หก เลยครับผม ให้ ท่านผู้ปกครองหรือว่านักเรียนนะครับที่อ่านหนังสือออกแล้วนะครับนะก็เข้าไปดูได้เลยใน playlist นะครับ มีหนังสือหลายเล่มนะครับนะที่กับผมทำลงไปให้นะครับ โดยเฉพาะ New Say Hello นะครับ Close Up นะครับ Access นะครับ Action นะครับ Upload นะครับผมมีหลายเล่มนะครับ สอนกันตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายไปเลย โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับนะมีท่านผู้ชมเข้ามาเขียนคอมเมนต์เข้ามาคุณปัณพัฒน์นะครับ บอกว่าเข้าใจครับ คุณบรรณาบอกว่าพี่เหงาไหม <laughs> โอเคครับผมนะถือว่าก็สุภาพอยู่นะครับนะขอบคุณมากนะครับผมวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,